Chapter four Recognizing Hidden Agendas. Recognize แปลว่า ตระหนักรู้หรือมองเห็นนั่นเอง Hidden ก็คือที่ถูกซ่อนเอาไว้ Agendas ก็คือวาระนั่นเอง คือเรื่องอะไรในใจนั่นแหละ There are agendas that people are aware of, and then there are those of which they are unaware. มันมีวาระที่คนเนี่ยทั้งตระหนักรู้ถึงมันก็คือเห็นแล้วก็ทั้งที่ไม่เห็นด้วยนะคะ As we saw the As we saw with Roger in the last chapter, it is the latter that caused problems in our ability to relate. ซึ่งก็เหมือนกับตัวอย่างที่เรา เอ่อได้ได้ได้คุยกันไปในบทก่อนนะคะ เรื่องของคุณโรเจอร์ใครใครมาไม่ทันก็ไปฟังย้อนหลังได้นะคะ ว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับความสามารถในการที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น In this chapter, we're going to identify some of the typical hidden agendas that we have seen in the course of working with individuals who are looking for a mate, as well as with couples who are looking at the mechanics of their relationship. ในบทนี้เราก็จะดูแบบวาระซ่อนเร้นที่พบบ่อยอ่าเวเวลาที่คนจะหาแฟนอย่างเงี้ย แล้วทำไมยังหาไม่ได้สักที หรือมองหาคนที่แบบมีความสัมพันธ์ในในคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วทำไมมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดเลย It has been our experience that when people become aware of what they have been doing mechanically and don't judge what they see, they have a choice to continue their actions or not. คือมันอันนี้มันเป็นประสบการณ์ของเราเลยนะคะว่าเวลาที่คนเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าตัวเองทำอะไรมาอย่างเป็นอัตโนมัติอะก็คือเห็นว่าตัวเองจริงๆแล้วเป็นทำตัวยังไงมาแล้วไม่ไม่ตัดสินว่าไม่ตัดสินถึงสิ่งที่เห็นว่ามันดีหรือไม่ดี ฉันเห็นด้วยกับการกระทำของฉันหรือไม่เห็นด้วย คือไม่มีไม่มีการ judge ไม่มีการตัดสินพวกนั้นเลยนะคะ เราก็จะมีเขาก็จะมีทางเลือกที่จะทำสิ่งนั้นต่อหรือไม่ก็ได้ เรียกว่ามีทางเลือก Again, awareness allows for freedom from the domination of old behaviors. แล้วก็อีกครั้งค่ะที่การตระหนักรู้ตัวเนี่ย awareness เนี่ยมันทำให้เรามีอิสระที่เราจะไม่ต้องทำพฤติกรรมเดิมๆ อีกแล้วก็ได้อะ The simple recognition of unaware patterns, if not resisted but seen for what they are, will free you from the mechanical restraints of those of these previously unrecognized hidden agendas. คือแค่การเห็นรูปแบบที่เราไม่เคยตระหนักรู้มาก่อนว่ามันมีอะแค่นั้นเองอะถ้าเกิดว่าเราไม่ไปฝืนไปต้านมันไม่พยายามไปแก้ไขมันนะ แต่ว่าเห็นมันอย่างที่มันเป็นอะแค่นี้มันก็จะทำให้เราเป็นอิสระจากข้อจำกัดที่แบบมันถูกเราถูกมันพันธนาการไว้ คือมันมันเกิดจาก un, uh, unrecognized hidden agendas คือวาระซ่อนเร้นที่มันไม่ถูกรู้ที่มันอยู่ข้างในตัวเราอะแต่เราไม่รู้ว่าเรามี Before we look at the types of agendas that can interfere with a person's ability to relate, let's examine the mechanics of these strategies for living. เขาเลยบอกว่าก่อนที่เราจะไปดูว่า เอ้ยมันมีกี่ประเภทบ้างวาระซ่อนเร้นเนี่ยว่าอะไรที่มันขัดขวางวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอยู่นะคะ เราลองมาดูว่าเออเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ของการอยู่ละกัน strategies for living ของการใช้ชีวิตนะคะเขาเอ่อก็คือว่า how agendas work แล้วไอ้วาระซ่อนเร้นเนี่ยมันทำงานยังไงล่ะ As we discussed earlier ก็ที่เราถกกันไปเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้นะ people can only see what they already know. เราสามารถเห็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วได้เท่านั้น ก็คือเราต้องรู้บางอย่างมาก่อน แล้วเราถึงจะสามารถเห็นสิ่งนั้นได้ What they have no knowledge of does not exist. อะไรก็ตามที่เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับมันอยู่เลยอะ่ะ มันก็จะเหมือนกับ doesn't exist ก็คือจะไม่มีตัวตนอยู่ Uh, minds act very much like computer programs. จิตใจเราก็เหมือนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ They function by comparing new data to information that is already in the system. มันทำงานโดยการที่เปรียบเทียบข้อมูลใหม่กับข้อมูลเก่าที่อยู่ในระบบอยู่แล้ว Therefore, anything that occurs outside of the program is not recognizable. เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากที่ความรู้เดิมของระบบมีเนี่ย มันก็จะไม่ถูกไม่ถูกเจอคือหาไม่เจอเออนะคะ is not recognizable. Recognizable ก็คือไม่สามารถตระหนักรู้ได้นะคะ uh, back in the late eighties, when the two of us bought our first computer, we also set up our first database to keep track of the names, addresses, and phone numbers of people who wanted to be on our mailing list. ในช่วงปี แปดสิบ เนาะ ในช่วงปลายปี แปดสิบ นะคะ late eighties ตอนที่เราสองคนเนี่ยซื้อคอมพิวเตอร์ของเรามาเครื่องแรก แล้วก็มา set database นะคะมามาทำตารางแบบว่าฐานข้อมูลว่าจะเก็บชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของผู้ที่อยากจะอยากจะสมัครรับจดหมายข่าวจากเรา The particular program we purchased would translate any data entered into a preset form. ซึ่งโปรแกรมที่เราซื้อมาเนี่ยนะเขาก็จะแปลข้อมูลนะคะแปล data ที่ถูกป้อนเข้าไปเนี่ยให้มันกลายเป็นให้มันกลายเป็นสิ่งนั้นๆ อย่างเช่นอ่ะ for instance, we could type in Arrow and Share Kane ซึ่งเป็นชื่อนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไป ซึ่งพิมพ์ด้วยตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะ And our program would automatically convert it so that the first letter of each word would be capitalized to read Arrow and Share Kane. ซึ่งโปรแกรมเนี่ยมันจะ convert มันจะแปลงเลยค่ะว่าให้ตัวหนังสือตัวแรกของชื่อเนี่ยมันกลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เออจากจากเขียนเข้าไปเป็นตัวพิมพ์เล็ก เขาก็จะแปลงเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เลยทันที The problem was that this formula, while mostly accurate, didn't always work. ปัญหาก็คือสูตรเนี้ยมันก็แม่นยำอยู่หรอก มันใช้ได้อยู่หรอก แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ มันไม่ได้ได้ มันไม่ได้ work ตลอดเวลา There were times when an individual's last name was not capitalized. มันมีหลายครั้งเลยค่ะที่เอ่อชื่อเอ่อตัวนามสกุลน่ะ เออนามสกุลของคนน่ะเขาไม่ไม่ถูก capitalize ไม่ถูกทำให้ตัวเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ such as the name uh, Den Oden. Zip codes uh, longer than five digits couldn't be entered. หรืออย่างเช่นเอ่อพวกรหัสไปรษณีย์ที่มันยาวกว่า ห้า digit อ่ะ ห้า หลักอ่ะ ก็ไม่สามารถพิมพ์เข้าไปได้ And foreign zip codes that included letters were rejected also. แล้วถ้าเป็นรหัสไปรษณีย์ที่มันมีตัวหนังสือแทรกเข้าไปด้วยอ่ะ ก็จะก็จะก็คือใส่ไม่ได้เลย rejected ถูกปฏิเสธเลย Because this was an early database program and was less sophisticated than the ones we have today. เพราะว่ามันเป็นฐานข้อมูลที่มันเก่าแล้วอะเพราะฉะนั้นความซับซ้อนอะไรเงี้ย มันจะมันจะด้อยกว่าสิ่งที่เรามีในทุกวันนี้นะคะ There was no way to override the automatic preset fields. แล้วแก้ไม่ได้ด้วยไอ้ไอ้ไอ้ช่องพวกเนี้ยค่ะ แก้ไม่ได้ด้วย Obviously, the people who wrote this program could not conceive of all the uses for their creation. ชัดเจนเลยค่ะว่าคนที่สร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาเหมือนกับเขาคิดแค่ว่าชื่อของคนน่ะมันต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้น แต่จริงๆอ่ะบางชาติอ่ะเขาก็ไม่ต้องมีไง <laughs> เราก็ไม่ต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้ บางชาติเขาต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กเงี้ยก็ไม่ได้ รหัสไปรษณีย์อย่างเงี้ยมันมันห้าหลักได้มันใส่ตัวหนังสือได้ แต่ว่าเราไม่รู้มาก่อนไง เพราะฉะนั้นคนเขียนโปรแกรมก็จะเซตแค่ว่าเออมันก็ต้องเป็นแต่ตัวเลขมีสี่หลักเท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะ เออเอ่อเพราะฉะนั้นก็เลย they were limited by what they knew to be possible. เขาถูกจำกัดด้วยสิ่งที่เขารู้ว่าเป็นไปได้ and by what they had thought to create นะคะ So the program didn't take into account that users might have European clients. เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้คิดว่า เฮ้ย คนที่ซื้อโปรแกรมเขาไปใช้อ่ะอาจจะมีลูกค้ายุโรปก็ได้นะ that not all names are capitalized ว่าแบบไม่ใช่ชื่อทุกคนจะต้องจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ and that in the future zip codes would have more than five numbers. แล้วในอนาคตรหัสไปรษณีย์ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีแค่ ห้า ตัว ห้า ตัวเลขด้วยนะคะ Agendas act like those automatic fields. ซึ่งวาระซ่อนเร้นที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย มันก็ทำตัวเหมือนไอช่องกรอกแบบฟอร์มนั้นแหละค่ะ They were preset when we as individuals were much less sophisticated and they run without the benefit of what we have learned since their inception. ก็คือเหมือนกันเลย มันถูกสร้างขึ้น มันเป็น preset ที่เราเนี่ยสร้างขึ้น ตอนที่เรายังไม่รู้ประสีประสา ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมากนะคะ ก็เราก็เลยเราก็เลยโลกของเรามันก็เลยจำกัดอยู่เท่านี้ อืม Bringing awareness to your automatic programs acts like a complementary software upgrade. การที่เราเอา awareness เข้ามาใส่ในโปรแกรมของเราเนี่ย ก็เหมือนกับเรากำลังอัปเกรดซอฟต์แวร์อยู่นะคะ It allows you to keep what works and modify what doesn't. มันทำให้เราเห็นว่า เอ้ย อะไรที่มันใช้ได้ผลอยู่แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรที่มันใช้ไม่ได้ซะ แต่มันต้องเห็นก่อนไงว่าอะไร <laughs> เออ This leads to appropriate behavior rather than having to repeatedly make mistakes that you are powerless to correct นะคะ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่พฤติกรรมที่มันเหมาะสมมากกว่า แทนที่จะทำผิดซ้ำเดิมไปซ้ำๆซ้ำๆ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเรามี power ที่จะแก้ไขมันได้นะคะ